สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับผม วันนี้จะพามาชมพลอยทับทิมและก็พลอย Sapphire นะครับผมแต่เป็นรูปหัวใจนะครับรูปหัวใจกับรูปหยดน้ำจะต่างกันนะครับอันนี้คือพลอยทับทิมเป็นพลอยก้อนดิบนะครับผมอันนี้เป็นพลอยก้อนดิบก็คือยังไม่เจียระไนนั่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะเทมาให้ชมกันอันนี้คือพลอยก้อนดิบนะครับผม เนี่ย ตัวนี้อันนี้คือพลอยก้อนดิบพลอยทับทิมนะครับผมถ้าเจียระไนมาแล้วก็จะสวยได้ทีนี้ผมจะเอาเอาให้ดูว่าตัวที่เจียระไนมาแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับอันนี้คือพลอยก้อนดิบของพลอยทับทิมนะครับผมพลอยทับทิมคือเรียกว่าพลอยก้อนดิบนี่คือยังยังไม่เจียระไนเป็นแบบนี้แหละครับผมเป็นแบบนี้ถ้าเจียระไนออกมาแล้วนะจะเป็นยังไง ตัวนี้คือเจียระไนออกมาแล้วนะครับเห็นไหมสวยไหมครับสวยสวยเหมือนกันเลยนะครับอย่างพวกนี้ที่เจียระไนออกมาแล้วนะครับผมเนี่ย นี่ที่เจียระไนออกมาแล้ว อย่างพวกอันนี้ตัวนี้ก็เป็นเจียระไนออกมานี่เป็นรูปหัวใจเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นคู่นะครับอย่างทับทิมสีแดงอันนี้ Sapphire สีขาวหรือออกเนี่ยตัวนี้ Sapphire เนี่ยคู่นี้ Sapphire คู่ ทับทิมคู่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมตัวนี้ สองพันเจ็ดร้อย คู่นี้สวยนะครับผมเม็ดละพันกว่าบาทอันนี้พันสองพันห้านะครับผมอย่างเม็ดอันนี้ก็เป็นทับทิม ทับทิมเหมือนกันนะครับผม ทับทิมคู่ตัวนี้ไม่ไม่ใช่ตัวนี้เป็นเป็นทับทิมไม่ไม่คู่นะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้ชั่งแต่มีขานะครับผมมีขายังไงก็คือ ขามจะกลิ้งไปกลิ้งมานะครับผมถ้าถูกแสงไฟนะ เนี่ยจะมีขากลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้ถ้าถูกแสงไฟ แต่นี้มีขาแบบนี้แหละครับผม อืม มีขาแบบนี้นะครับผมเนี่ยมีขากลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้ ถูกแสงไฟนะครับผมตัวนี้ ส่วนชุดนี้ชุดนี้เป็นทับทิมรูปหัวใจเหมือนกันนะครับเป็นคู่นะครับเป็นทับทิมกับ Sapphire ทับทิมคู่ สิบหกกะรัต สองพันหกร้อย นะครับผม ส่วน Sapphire Sapphire นี่มีเหลือบนะครับ Sapphire สีออก สี เทาๆนะครับผม Sapphire ออกสีขาวอมเทานั่นนะ Sapphire นี่หนักสิบสามกะรัต สองพันห้าร้อย นะครับ สองกะรัต สองพันห้าร้อย นะครับเนี่ยตัวนี้ ทีนี้ที่จะเอามาให้ชมผมจะไล่ไปไปทีละชุดเลยนะครับไล่ไปทีละเม็ดทีละเม็ดเลยนะครับผมอันดับแรกมา ดูของ ไพลินก่อนนะครับไพลินรูปหัวใจนะครับไพลินรูปหัวใจมีทั้งหมด ไพลินรูปหัวใจมีทั้งหมด สี่เม็ดนะครับมีทั้งหมดสี่เม็ดนะนะดูเม็ดเล็กๆสุดก่อนนะครับเม็ดนี้จะหนักประมาณหนักเท่าไหร่นะครับเม็ดนี้หนักห้ากะรัตนะครับ ห้าจุดหนึ่งห้ากะรัตเม็ดนี้ ห้าจุดห้า กะรัตราคาเก้าร้อยห้าสิบนะครับผมเดี๋ยวมาชมดูว่ามันสวยในระดับไหนนะครับ เนี่ยตัวนี้ราคา เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบบาท นะสวยนะครับผมอันนี้เป็น Sapphire นะครับผมเป็น Sapphire นะครับ มาดูตัวตัวเม็ดนี้นะครับเม็ดนี้หนักเท่าไหร่เม็ดนี้หนัก แปดจุดหนึ่งห้า กะรัตราคาแปดร้อยบาทนะครับราคาแปดร้อยบาท ราคาแปดร้อยบาทฮะ แปดจุดหนึ่งห้า กะรัตนะครับ แปดจุดหนึ่งห้า กะรัต อันนี้เป็นพลอยไพลินนะครับ blue sapphire และพลอยน้ำเงินนะครับรูปหัวใจ ไปทำจี้หรือทำเป็นหัวแหวนก็ได้นะครับไปทำจี้หรือทำเป็นหัวแหวนก็ได้ นะครับผมรูปหัวใจเม็ดนี้ราคาแปดร้อยบาทครับกะรัตละร้อยนะครับผมกะรัตละร้อย นะครับผม มาชมเม็ดเม็ดนี้เม็ดนี้เป็น เป็นอะไรครับเป็น Sapphire นะครับ Sapphire เม็ดนี้มีเหลือบนะครับสิบสี่กะรัตหนัก สิบสี่จุด ศูนย์ศูนย์ กะรัตนะครับเม็ดนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับมีเหลือบไม่มีขานะครับผมเป็น Sapphire เป็น Sapphire นะครับมีมีเหลือบไม่มีขานะครับ หนึ่พันสี่ร้อย บาทนะครับเม็ดนี้นะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ มาชมเม็ดนี้นะครับเม็ดนี้เป็นอะไรเม็ดนี้เป็นไพลินนะครับหนัก สิบแปด สิบแปดจุดเจ็ดห้า กะรัตนะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับไพลินเม็ดใหญ่นะครับ เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่หายากนะครับผมเนี่ย อ่า เม็ดใหญ่หายากเป็นพลอยไพลินนะครับพลอยไพลินเม็ดนี้รูปหัวใจทำหัวแหวนก็ได้หนักสิบแปดกะรัตนะครับเม็ดใหญ่มากเลยนะครับผม มาชมเม็ดต่อไปนะครับเม็ดนี้เม็ดนี้เป็นพลอยอะไรนะครับผมอันนี้เป็น Sapphire มีเหลือบนะครับไม่มีขามีเหลือบเม็ดนี้หนัก หกจุดห้าศูนย์ กะรัตราคาเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเก้าร้อยห้าสิบ บาทเม็ดนี้เม็ดนี้ก็เนื้อสวยนะครับมีเหลือบนะกลิ้งไปกลิ้งมานะครับเป็นแสงสะท้อนเวลาถูกแสงไฟนะครับผมตอนนี้ ราคาก็ไม่แพงนะครับผมมีเหลือบสวย นะครับผมหกกะรัต หกจุดห้าศูนย์ กะรัตนะครับ มาชม Sapphire อีกสองมันเหลืออีกสองเม็ดนะครับ Sapphire นะครับ Sapphire สีเทาออกสีขาวนะครับตัวนี้ Sapphire มีเหลือบเม็ดนี้มีเหลือบนะครับผมเม็ดนี้หนัก แปดจุดสองห้า กะรัต แปดจุดสองห้า กะรัตราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ แปดจุดสองห้า กะรัตนะฮะ เนี่ยเปิดดูเลย เนี่ยสวยนะครับผม ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับมีเหลือบนะครับ ถ้ามันมีเหลือบมันจะมีพลังมากเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมเพราะว่า เขาเรียกว่ามันสามารถที่จะสะท้อนกับ จักรวาลได้นะครับสามารถที่จะสะท้อนกลับไปกลับมาได้ดีขึ้นนะครับผมมีเหลือบเขาเรียกว่ามี ปรากฏการณ์พิเศษนะครับผมเม็ดนี้เป็นพลอย Sapphire เหมือนกันนะครับหนักสิบกะรัตนะครับมีเหลือบเหมือนกันนะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทสิบกะรัต หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสวยนะครับออกสีเทาๆสีขาวอมเทาเนี่ยนะเนี่ยมีเหลือบแบบนี้นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทสวยทำจี้หรือทำเป็นหัวแหวนก็ได้นะครับผม มาชม ทับทิมทีนี้ครับชุดนี้เป็นพลอยทับทิมนะครับผมทับทิมเนี่ยหนึ่ง สอง สามมีทับทิมมีหกเม็ดนะครับที่ อ่า แต่เป็นรูปหัวใจห้าเม็ดนะครับแต่เม็ดนี้ น่าจะเป็นหยดน้ำนะครับผมเม็ดเอ่อเม็ดเม็ดนี้หยดน้ำสิบเจ็ดกะรัต สิบเจ็ดจุดสี่ห้ากะรัตนะครับ สิบเจ็ดจุดสี่ห้ากะรัตราคาถูกๆครับหยดน้ำเม็ดนี้นะครับ ผมขายตามสภาพความสวยของพลอยนะครับผม เม็ดนี้เป็นหยดน้ำหนักสิบเจ็ดกะรัตนะครับ ราคาเท่าไหร่รู้ไหมราคาแค่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หายากมากเลยนะครับผมเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมโอ้ใครชอบพลอยเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่เท่าไหร่พลังมันยิ่งมากนะครับผม เม็ดใหญ่เท่าไหร่พลังมันยิ่งมากนะฮะตัวนี้ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาททับทิม รูปทรงหยดน้ำนะครับทีนี้มาดูรูปเม็ดนี้นะครับนี่รูปหัวใจนะครับรูปหัวใจเม็ดนี้หนักเท่าไหร่ทับทิมรูปหัวใจเม็ดนี้หนัก สิบสามจุดห้าศูนย์ กะรัตราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่แพงนะครับเม็ดใหญ่นะครับผมเนี่ย เปิดออกให้ดูให้ชมแล้วนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม มาชมเม็ดต่อไปนะครับเม็ดนี้เป็นพลอยทับทิมอีกครับรูปหัวใจอีกเหมือนกันเม็ดนี้หนักเท่าไหร่นะครับหนัก แปดจุดสามศูนย์ กะรัตนะครับ แปดจุดสามศูนย์ กะรัตราคาหกร้อยบาทเองนะครับเนี่ย ราคาแค่หกร้อยบาทเองนะครับ แปดจุดสามศูนย์ กะรัตนะครับ แปดจุดสามศูนย์ กะรัตนะครับผม มาชมเม็ดต่อไปนะครับเหลืออีกสองเม็ดนะครับผมเม็ดนี้ทับทิมสีสวยนะครับเม็ดนี้จะหนักเท่าไหร่ เม็ดนี้ หนัก หกจุดห้าศูนย์ กะรัตนะครับ หกจุดห้าศูนย์ กะรัตราคา เก้าร้อย บาทนะครับราคา เก้าร้อย บาทจะสวยโอ้สีสวยนะครับผมโอ้เม็ดนี้สีสวยมากเลยเก้าร้อยบาทนะครับเนี่ย สีสวยมากเลยนะครับเก้าร้อยบาทนะครับ น้ำหนักหกกะรัตหกกะรัตเศษๆนะครับผมเก้าร้อยบาทนะครับโอ้สวยมากเลย หกจุดห้าศูนย์ นะครับผมเม็ดนี้นะครับผม มาชมเม็ดสุดท้ายในวันนี้นะครับผมเม็ดนี้หนักเท่าไหร่ทับทิมรูปหัวใจ หนัก สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ กะรัตราคา หนึ่งพันหกร้อย กะรัตเอ่อ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผม เม็ดนี้ มาชมเปิดให้ชมเออเม็ดนี้ก็สีสวยนะครับสีออกหวานแหววเลยนะครับผม แดง ออกแดงชมพูหวานแหววเลยนะครับผมเม็ดนี้ สวยงามมากนะครับจี้ก็สวยทำเป็นหัวแหวนก็สวยนะครับผมเม็ดนี้สนใจเม็ดไหนชอบเม็ดไหนติดต่อมาได้ศูนย์หกสามสี่สามสี่ศูนย์เก้าสามศูนย์เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 สิบกร ดอท คอม นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำอัญมณีสวยงามไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับผม